ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้บริหารมหาวิทยาลัย จำนวนมากครับต้องเรียกว่าเป็นทัพสื่อมวล ประธานนะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้ได้พูดถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะครับเรียนเชิญท่านศิวัฒน์ฟูบินปลัดจังหวัดพะเยาครับ
ชาติพันธุ์เรามีหลายชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่หลากหลายอำเภอ
ทางน้ำกลางกวานพะเยาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับเหมือนที่ท่านประธานได้นำ กราบเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้าสิบสามแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้นำเรียนว่าในส่วนของในครั้งนี้ทางวัฒน
ในส่วนของงานเวียนเทียนทางน้ำกลางกวานพะเยานะครับ ในส่วนนี้ก็คือว่าปีหนึ่งเราจัดสามครั้งเหมือนท่านประธานบอกเนาะก็ปีครั้งนี้ก็คือครั้งที่ห้าสิบสามในวันมาฆบูชา ซึ่งจะตรงกับวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพิธีเปิดเราปีนี้ ก็จะเริ่มเปิดในเรื่องของเรามีนักแสดง เราเน้นในเรื่องการแสดงศิลปะทางวัฒนธรรมปีนี้ ผู้แสดงไม่ต่ำกว่า
ท่านประธานครับท่านผู้มีเกียรติท่านสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ ก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะ มีความภาคภูมิใจให้กับคนพะเยา มีความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งโลก ที่บอกว่าอันนี้เป็นเวียนเทียนกลางน้ำถือว่าแห่งแรกในโลกและมีที่เดียวในโลกอันนั้นผมมีความภาคภูมิใจว่าโอ้ถ้าท่านไม่ได้มาเนี่ยนะครับ ท่านจะไม่มีความรู้สึกว่าเออท่านมางานระดับโลก แม้แต่ฉากหลังเนี่ยก็เป็นระดับโลกนะครับเราไม่สามารถสร้างได้นะครับกวานพะเยาเนี่ย ยิ่งใหญ่ ดังนั้นผมว่าเป็นสิ่งที่รับรองครับงานนี้พัฒนาชุมชนก็ที่จะสร้างชื่อเสียงสร้าง เราแจกทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ เรามีการไลฟ์สดนะครับท่านอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดก็บอกมาส่งไลน์มานะครับเช็คมาบอกว่าท่านได้รับ ชมทางการไลฟ์สดนะครับทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์ท่านมาก็สามารถมารับส่วนลดใน การมาช็อปสินค้าในงานได้ครับผมครับ
ส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยานะคะ จะดำเนินกิจกรรมการทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติริมกว๊านพะเยานะคะ
ในส่วนของเทศบาลเองก็ได้สนับสนุนงานต่างๆเป็นตั้งแต่เริ่มเดือน น่าจะเป็นตั้งเริ่มธันวาเลยนะคะ
ที่เป็นนักท่องเที่ยวรวมถึงเป็นพุทธศาสนิกชน ที่อยู่ จังหวัดข้างเคียงรวมถึง ทั่วไปนะครับ พะเยานั้นมาแล้วจะรู้อยู่แล้วก็จะรักนะครับวันนี้เนี่ยอยากให้ท่านมาพิสูจน์คำคำนี้และรวมถึงกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ย เรากล้าพูดได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับอยากจะเชิญชวนให้ท่านทั้งหลาย นะครับผ่านสื่อทั้งออนไลน์ทั้งสื่อกระแสหลักที่ได้มา โดยเฉพาะพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมแถลง ครับ แถลงข่าวในวันนี้ ขอความกรุณาได้ช่วยกระจายข่าวสารนี้นะครับส่งต่อไปยังผู้ที่สนใจทั้งหลายและมามาร่วมในกิจกรรมทั้งสามครั้งนะครับที่ ซึ่งวันที่สิบสองเนี่ยเป็นครั้งที่ห้าสิบสามนะครับ